เดี๋ยวใช้ซื้อรถไปพ่อฉันไหม
นี่นะคะมาดามโจมาหาที่ไร่ค่ะ <laughs> จะออกได้ไหมนะคะ
อย่ามาถ่ายคลิป
<laughs> ดินเริ่มแน่นแล้วโอเคก็ออกได้อยู่
ยังไงฉันฉลาด
<laughs> ฝั่งนู้นมายุรีค่ะกำลังจะกลับกันฝนมัน ฝนมันเอียนแล้วนะคะ
มาเอาในสิ่งมาเอาสิ่งที่ต้องการคนละห่อคนละห่อ
<laughs> มาเก็บผักย่านางไปนะคะ
เอาไว้เป็นตัวตู้ไปนะ
<laughs> ตายตายคือหมื่นตัวรวยตัวรวยนะคะ <laughs> ใส่รองเท้าด้วยค่ะ รองเท้าอ้าวล้อมันไม่ไปนะคะ ทำยังไงคะ ฉันบอกแล้วให้เดินมาเดินมาไล่ตัวเองก็อยู่ตรงนี้ไม่ยอมเดินมา
ยู ยูค่ะยู
<laughs> ไปแล้วนะคะยูค่ะยู ฉันว่าพ่อเจ้าไปไม่ติดแล้วแหละถ้าออกไปจากตรงนี้ได้ไม่ติดแล้ว
โอ้ยได้จอ หอมมากเลยอ่ะ นะสตาร์
<laughs> มึงหอมมายานางบอก <laughs> อ้าว ไม่ติดค่ะแต่รถสตาร์ทไม่ติดแทน
เฮ้ย รถมันแรงค่ะรถมันแรง
เดี๋ยวฉันรอดูนะคะว่าจะไปต่อได้ไหมนะคะ <laughs> สงสัยหัวเทียนบอดค่ะ
แล้วตอนคิดว่าก่อนผู้เขียวผู้เขียวต้องออกก้อนเจ้า เอากับแม่อยู่เลย
<laughs> ตายยายโจยายโจกลับไม่ถึงไล่ได้เลยไล่ตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะใกล้ๆค่ะ
อ้าว
<laughs>
จะมาตีอะไรแค่นี้
เขียวสตาร์ทล้อผัวค่ะ
ไม่เป็นกัน
<laughs> นู่นนะคะรถติดค่ะ
เอา
ฝนเอียนแล้วนะคะ
เปิดโชค เอาโต
ตายค่ะ ไปไปสตาร์ทให้นางนางเป็นชะนีแก่น่าสงสารนาง ชะนีแก่พิการ
เล่นดมนี่เรามีเฮียงยัดยัดดมเขาจะสตาร์ท
<laughs>
โตที่สตาร์ทมาติดหรอวะ
โจไปสตาร์ท สตาร์ทให้นาง ก็บอกให้เดินมาเดินมา นั่น
เอา
เดินกลับบ้านค่ะ
จอดไว้ดีละ อื่นชอบกันมาเอามาคืนน้ำกันไปเนี่ย
<laughs> สตาร์ทได้อยู่ใจเย็นๆนั่นได้แล้ว โอ้โห ควันโอ้โห น้ำมันเครื่องเปลี่ยนบ้างนะคะ
พ่อดำอยู่มันเป็นดำมันดำอยู่
<laughs> จะรอดโอ้ ดูข้างหน้าค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะบิดค่ะ ไปค่ะบิดเลยค่ะยายพุ่งค่ะ <laughs>